ไปบ่
เอาไปเก็บเสื้อผ้าเร็วเอาไปไปเก็บเสื้อผ้าเลย
มา ไปน้ำ
ไปไหม
จุกจุกจุกถึงจุก
มุเจ้าเบิ่งอ่ะเด้อถามผู้หนึ่งผู้หนึ่งอันเว้าผู้หนึ่งสิว่าเว้าเขาจะเขาจะไม่แย่งกันพูดเด็กหน่อยสองคน
เป็นน้ำกันนะ
เออพ่อนพ่อน
ก่อนควาย
แล้วทำ
เอาควายควายก่อน
เอาเสือก่อนเสือ
เสือเสือ เสือ
เออเสีย เสีย
ควายต้องออกควายเออบ่แม่นควาย เสือมาเสือ
โอ้แมว แม
แมว
ว
ไก่ ปลา ไก่ร้องยังไง เอาไก่ร้องยังไง
ตีกู้กู้ไก่
เป็ดเป็ดร้องยังไง หมูร้องยังไง อุดโอ
กับแก่กับ้แก่ห้องอะไรกับแก่
ยจริง
อืม
หนูจะไปไหนนะ
ตุ๊กแก
แต่ว่า
มันมันใหญ่หมายถึงกระโปรงมันใหญ่บอก
ค่ะกางเกงนี้ก็รุ่นมินิบีใช่ได้อ่ะ
อะไรน่ากินห่อแล้วไปแล้ว
ห่อเอาก็ได้ เยบี้ ห่อเลยค่ะเอาใส่กล่องเลยข้าวเจ้ากับแกงกะทินะ
พ่อกินก่อนไหมล่ะ
ไปกินนู่น
อันนี้มันใส่กับเสือแดง มันมีเสือของมัน
ค่ะนั่นไงอยู่กับหนูนี่ไง
เออนั่นแหละ
เออ แต่เสื้อใส่ได้ทุกอย่างเลย
ไม่มันเป็นมันเป็นสไตล์มันไงมันเป็นเอวลอย
แล้วมันจะใส่กันได้ยังไงอ่ะ
ได้
มันมันใหญ่ไหม ดูกางเกงหนูสั่งเลยอ่ะ
ไม่อันนี้อันนี้สั่งมาเผื่อ
อืม เนี่ย
อืมสั่งมาเผื่อ สั่งยีวินเลย
มันก็ได้มันก็ได้กางเกงอ่ะได้อยู่